แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหน
ไหน
ฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทาง
มันเห็นแว่นอีกอันหนึ่งปะ
ที่ที่มีเธอและฉัน
มันซ้อนกันอยู่
มันก็เป็น
ความรักมันเรียกร้องทุกเวลาให้ฝันถึงวันก่อ
มันใจกลาง ความรู้สึก ดีๆ
น
อย่าคิดท้อแท้ไปว่าตัวเธอไม่มีใคร
อยากบอกเธอ รักครั้งแร กกำเริบจนทนไม่ได
อย่าหมดความหวังเรื่องจะเจอคนที่เธอมุ่งหมายเธอคิดไปเองหรือเปล่า
้ หมอก็บอกให้ออกจากกรุงเทพไป ที่เลือกในจังหวัดนี้เพราะเห็น
เคยมองรอบตัวหรือไม่ มีคนคนนั้นยืนอยู่ไม่ไกล
ว่าอากาศดี กว่า ที่ใด
อาจจะเพราะว่าเขาได้แต่มองเธอก็กลัวกะกา อาจจะเพราะว่าเขายังไม่ดีพอในวันที่ผ่านมา แต่ในวันนี้จะบอกให้รู้ว่าเขาคือใคร จะบอกไปผ่านในเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้เอง ขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้ พร้อมพอฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆ จะวันนี้หรือพรุ่งนี้ จะทำให้เธอมั่นใจ แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหน ฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทาง ที่ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นมันใจกลางความรู้สึกดีๆ ขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้ พร้อมพอฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆ จะวันนี้หรือพรุ่งนี้ จะทำให้เธอมั่นใจ แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหน ฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทาง ที่ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นมันใจกลางความรู้สึกดีๆ
ก็วัน valentine ปีนี้ ก็ ไม่มีอะไรให้มากไปจาก ความรักที่มีให้ตั้งแต่ ที่คบจนเกือบ4 ปีนี้แล้ว ก็แค่นั้น ถามว่ารักไหม รักเดไม่รักคบมาได้ไงนิสัยแย่ๆอย่างเงี้ย เหตุผลที่รักดรีม มันไม่มีอ่ะ ถ้ามีเหตุผลแล้วถ้าเหตุผลนั้นหายไปก็ต้องหมดรักอะดิจริงอะ เออก็อยากจะบอกดรีมว่าอย่างงี่เง่านะไอ้จ้า รักนะรักนะรักนะ